ฤดูน้ำแดงหรือฤดูปลามีไข่ คือช่วงเวลาตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนกันยายนของทุกปี เป็นฤดูที่ปลาน้อยใหญ่ในทะเลสาบเขื่อนเขาแหลม ซึ่งหลายชนิดเป็นปลาพื้นถิ่นหายาก เช่นปลาเค้า ปลาเค้าดำ ปลาชะโด จะอุ้มท้องว่ายทวนกระแสน้ำใหม่ในลำน้ำสามสาย อันได้แก่บิคลี รันตี และซองกาเลีย ขึ้นไปยังห้วยเล็กห้วยน้อยอันเป็นถิ่นกำเนิดเพื่อวางไข่ ช่วงเวลาที่ควรจะเป็นห้วงเวลาของวงจรการให้กำเนิดชีวิตใหม่เพื่อมาให้บริการหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์อย่างยั่งยืน ได้กลายเป็นโอกาสทองของผู้ล่า ด้วยความมักได้และความรู้เท่าไม่ถึงการ ด้วยเครื่องมือประมงผิดกฎหมายหลายชนิด
ชาวประมงก็เขาก็รู้ว่ามันผิด ว่าเราห้ามทุกปี แต่บางคนเนี่ยก็อยากจะได้ปลา แต่ก็ไม่รู้ว่าจับไปแล้วมันทำลายทรัพยากรเพราะปลาขึ้นมาไข่เนี่ยมันท้องหนึ่งอ่ะจะออกลูกเป็นหมื่นตัว
2 8
เมื่อจิตสำนึกและความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายยังเป็นสิ่งที่คาดหวังไม่ได้ และในการทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งมีจำนวนเพียงไม่กี่คนในพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลก็เต็มไปด้วยข้อจำกัด เครือข่ายงานปกป้องปลาฤดูมีไข่อันประกอบด้วยมูลนิธิอนุรักษ์ป่าตะวันตก กลุ่มคนอาสาเพื่อแผ่นดิน เจ้าหน้าที่ประมงหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนวชิราลงกรณ์กาญจนบุรี กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 134 และกลุ่มคนหนุ่มสาวที่มีชื่อว่ากลุ่มใบไม้ จึงเกิดขึ้น โดยมีภารกิจสานความร่วมมือเพื่อเก็บกู้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายปลดปล่อยช่วยเหลือชีวิตแม่ปลาและลูกปลาใหญ่น้อยในฤดูปลามีไข่ ซึ่งมาจากการลักลอบดักวาง ในช่วงเวลาที่กฎหมายห้ามทำการประมงทุกชนิด
ข้างล่างตรงนี้ตัดให้ขาดหมดเลย
เราทำงานได้กับทุกงานที่เราอยากจะทำที่เราตั้งใจทำเลยครับกลุ่มใบไม้เนี่ยมีประโยคนึงที่ใช้ร่วมกันคือ ทำในสิ่งที่เราทำได้ณจุดที่เราอยู่ด้วยสิ่งที่เรามี
สิ่งที่ทำอย่างแรกเลยคือผมเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้ทำแบบนี้ว่าเหมือนเป็นหน้าที่ที่เราพอทำได้ไม่มีใครใช้จิตสำนึกเราสั่งเราเองว่าอันนี้เราทำได้นะเราควรจะทำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็เหนื่อยอย่างนี้ท่านยังทำได้เลยแล้วเราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำเราก็น่าจะคว้าโอกาสนั้นไว้ ในการทำ
ผลจากการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 เป็นต้นมา ไม่เพียงสามารถคืนความอุดมสมบูรณ์กลับมา และรักษาแหล่งปลาวางไข่ไว้ได้จำนวนมากเท่านั้น แต่ยังสามารถขยายเครือข่ายให้เยาวชน กลุ่มจิตอาสา และชาวต่างชาติ หันมาสนใจร่วมมืออนุรักษ์เพิ่มขึ้นอีกด้วย
มันเป็นงานที่มีคุณค่าค่ะงานอนุรักษ์เป็นงานที่มีคุณค่ามากแล้วมันไม่ใช่ว่าทำแล้วครั้งเดียวมันเห็นผลได้เลยเรารู้สึกว่ามันต้องต่อเนื่อง มันหยุดไม่ได้อะ
การที่เรามาช่วยแม่ปลาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราทำเพราะว่าเฮ้ยเรารักสัตว์มากเลยแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของปากท้องของทุกคนไม่ใช่แค่ว่าตัวเขาเองแต่ว่ามันทั้งประเทศชาติอะค่ะ
ตลอดลำน้ำที่นี่อ่างเก็บน้ำอื่นๆรวมทั้งระบบน้ำทั้งประเทศเนี่ยมันก็หล่อเลี้ยงผู้คนมาช้านานถ้าเรารักษาระบบให้อยู่ได้มันจะมีความสมดุลบางอย่างที่ผลผลิตจากธรรมชาตินะครับคือระบบนิเวศคงอยู่เขาจะบริการอำนวยทรัพยากรต่างๆหล่อเลี้ยงคนหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้แต่วันหนึ่งถ้าระบบมันพังมันจะไม่มีอะไรมา support วันนั้นเราจะตายฉะนั้นแล้ววันนี้ที่มาทำงานกันทุกคน ท้ายสุดทุกๆคนเองก็จะได้ประโยชน์ร่วมกัน
ด้วยความสำนึกในสิ่งที่ได้รับการเกื้อกูลจากธรรมชาติ วันนี้บนผืนทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ลำดับ 4 ของประเทศ เครือข่ายเล็กๆกำลังมุ่งมั่นทำหน้าที่เปิดแนวรุกไปอย่างเงียบๆ ซึ่งไม่ใช่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของตนเอง แต่เป็นไปเพื่อความอยู่รอดของระบบนิเวศ และเพื่อดำรงไว้ซึ่งแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดหายาก แหล่งสุดท้ายของประเทศอย่างยั่งยืน